สวัสดีพวกญาติโยมทั้งหลาย นี่อาตมาเอง อาตมาชื่อว่าจินนวยหัวคา เจ้ย ไม่ใช่ อ้าว เป็นอะไรกูมากไหมเนี่ยฮะจะมายุ่งกับอาตมา อาตมากำลังแนะนำตัวกับญาติโยมทั้งหลายอยู่นะไอ้พวกหอย อาตมาเนี่ยจริงๆแล้วไม่อยากไปทำใครนะ เพราะว่าอาตมานับถือศีลห้าอยู่ เอ้าชิบหายละ อาตมายังพูดไม่จบเลยโยมใจเย็น ใจเย็น เพื่อนเพื่อนโอ้โห โอ้โห กูต้องฟิกแล้วล่ะ เอ้ย เดี๋ยว ลิงตีไม่โดน โอ้โห โอ้โห สภาพ โอ้อาตมารู้สึกว่าอาตมาจะแพ้แล้วล่ะ ไม่ไม่อาตมาจะไม่แพ้สิ แค่นี้ทำอะไรอาตมาไม่ได้หรอกให้ตายเถอะ เอาละ ตอนนี้อาตมาก็ได้ ultimate skill แล้วนะ พร้อมจะสวดบทนรกแล้วนะตอนนี้ ไม่ใช่ปัญหากับทางเรียบนะเนี่ย สวดไปสักที อื้อหือครึ่งหลอด ครึ่งหลอดเบาๆไป ครึ่งหลอดเบาๆไป นี่ผ่านมาสี่นาทีแล้วอาตมายังไม่ได้สกอร์อะไรเลยให้ตายเถอะ สภาพมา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 อุสราธรรมาอิมินาสังคาสังคังกะละมังโดนโดนถึงอาตมาจะไม่ได้ฆ่าอาตมาก็เป็นสังคังอะไรวะถึงอาตมาไม่ได้ฆ่าอาตมาก็ได้ assist สังคังอะไรเป็นอะไรกับสังคังมากไหมโอ้ยเพื่อนโอ้ยกไม่โดนนะถ้ายกโดนนี่พุ่งกันนะอาตมาพร้อมพุ่งกันนะโยมเอาเฮ้ยโอเมนมาอุ้ยเยอะเยอะอันนี้เยอะจริงเยอะจริงโยมญาติโยมทั้งหลายอาตมาต้องหนีก่อนละอ้าวน้องเทรานัสอาตมาขอสวดหน่อยได้ไหมโยมอาตมาเอาวิ่งมาหาอาตมานี่ก็สังคังพูดทางยังไงยังไงไปต่อไม่ได้เดี๋ยวตายกาลีอันติอยู่นะครับใจเย็นนะพวกโยมญาติโยมทั้งหลายใจเย็นนะพวกญาติโยมโอ้โหโอ้โหมาเป็นชุดมาสามคนลุมหนึ่งมันแฟร์ที่ไหนล่ะอาตมากุศลาสังหมาแต่ไม่เป็นไรเพื่อนกูได้อยู่เพื่อนกูสาวเอาสาวเอาหนึ่งแลกสามไปทียังไงล่ะมึงคุ้มไหมกูถามแค่นี้แหละคุ้มไหม Attack the enemy tower อาตมามาแล้วจะโยมมัน flicker โอ้โหอาตมาอาตมาไม่ได้ฆ่าเลยแล้วตอนนี้ผ่านมาแปดนาทีแล้วนะรู้สึกว่าไม่ได้อะไรเลยนะในเกมนี้ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยอาตมาคิดว่าอาตมาน่าจะมีไฮไลท์ลงกันนะโยมโอ้ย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 กูตายแล้วเนี่ยทำไปเล่นไปกูตายแล้วเนี่ยเอาเอาต้องให้อาตมาฆ่าแบบนี้กูถอยก่อนเลยครับไม่รู้สึกว่าเสียเปรียบเว้ยนะที่สกอร์นำมาเนี่ยให้ตายเถอะสวดไปทีครับชินบัญชรเอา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 กูโดนกูโดนเพื่อนกูโดนโอ้โหโหโอ้โหไม่ไหวนะแบบนี้อาตมาสงสัยจะได้สวดแล้วล่ะเฮ้ยเพื่อนเก็บหมดเลยอ่ะโอ้โหไม่เหลือให้อาตมาสวดบ้างเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเอาล็อกกูอีกแล้วไอ้ห่าเนี่ยโอสังคังพูดทางเกาคังโอ้ยังไงอุ้ยไม่ตายด้วยเอาดิผมไม่ตายนะครับแม่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เออมาดิสังคังพูดทางกะละมังโอ้ยเอาดิยังไงล่ะได้ double kill ไปครับโอ้ยงี้ก็แรนเลยครับแบบนี้บทสวดสังคังกะละมังซักผ้าซักดาราซักผ้ากะละมัง up to up now yeah yo hi yeah อะไรแก you see my balls อะไรบาโบเจ็บปานี่แกนี่ไปบ้างแกกันมันมา สวยมาละผมได้มังกรแล้วต่อไป Dark Slayer เฮ้ยเพื่อนไปโซนให้หน่อยโอ้มันรู้แล้วว่าเอาเดาเดา Dark Slayer แล้วเนี่ยอาตมาพูดไม่ชัดแล้วนะครับเออ เออ ไม่รู้เลยเอาเฮ้ยเพื่อนตายแล้วเนี่ยอาตมามาช่วยแล้วโยมโอ้ไม่ทันว่ะโอ flicker ติดอีกไปทียังไง ขอมีส่วนร่วมก็ได้ครับในจังหวะนี้อาตมายังไม่ได้มีบทสวดเลยอาตมาต้องท่องคาถาก่อนสี่วิ สามวิ สองวิหนึ่งวิยังไงมาแล้วจ้ะอาตมาขอสวดสังฆังพุทธังกะละมังสักพังสังฆังพุทธังกะละมังสังฆังสังฆังพุทธังกะละมังสังฆังสังฆังสังฆังอืมยังไงล่ะสังฆังสังฆังยังไงล่ะมึงบทสวดอย่างตึง double kill ไปสำหรับอาตมาสังฆังครับจังหวะนี้ Slayer อุ้ยไอหมอนี่มันคุมโซนใจเย็นนะโอเมนอย่านะมึงอย่า flicker มานะมึงอย่านะ มึงอย่านะอุ้ยมันเอาจริงนะโอ้โหแม่งพูดไม่ทันขาดคำอาตมาสังฆังพุทธังกระมังสังฆังสังฆังพุทธังกระมังสังฆังไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วโอ้สวดไม่เข้าเลยหมอนี่อึดเหลือเกินขนาดใช้บทสวดสังฆังแล้วเนี่ยยังไงเพื่อนขอแจม แจมมาแจมจ้ำจึงโอ้โหแล้วเอ้าไอรี่สู้ไม่ได้กูงงแล้วตายกันหมดทุกคนเลยแล้วกูจะเอาอะไรไปรับประทานวะเนี่ยเพื่อนจัดมันเลยเพื่อนจัดมันดิ เพื่อนจัดมาดิอ้าวเพื่อนไม่จัดมาเลยเอาโหลุมเลยอย่างนี้ต้องลุมเท่านั้นโอ้โหแล้ว shutdown ครับเรียบร้อยเลยโอเมนเอออ้าวเฮ้ยเพื่อน อาตมามาแล้วโยม สังขังอุ้ยตายพอดีเลยชิบหายแล้วสังขังพุทธังกระมังสังขังสังขังสังขังโอ้โหสี่หนึ่ง ไม่ตายให้มันรู้ไปห้องเหรอของก็ของเชื่อเพื่อนครับ Dark Slayer แบบนี้ เฮ้อ Dark มายังเนี่ย เอาดิเพื่อน มามาเพื่อนเปิดอาตมาตามอาตมาตามตามในป้อมมาดิมาดิอาตมาตาม อาตมาตามมาดิอือหืออุ้ยลิงมาลิงมาไม่กลัวนะกระทืบเท้าโอ้โหตายเรียบ แล้วรอเลยครับยิงเพื่อนยิงยิงป้อมตีป้อมเร็วเร็วตีป้อม เออ แหม จบได้ก็ไม่จบนะเดี๋ยวมันจะแพ้นะเพื่อนแล้วก็เป็นเงินเหรียญเงินเมดครับโอ้โห เย่ได้ศูนย์จุดเฮ้ยได้โอ้โหสร้าง damage เยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ที เอ็ม ซี ในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นสกอร์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับโอ้โหสมกับเป็น ที เอ็ม ซี จริง